第二するくにないた愛するくにないてあのからすにないたこんにちはทุกคนผม Saveffy Channel และนี่คือรายการ Saveffy โมเดลทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูโมเดลกอนฟีกนะครับผมจากเรื่อง Hunter Hunter นะฮะผมโหทุกคนมันใหญ่มากนะครับทุกคน มันเป็นสเกล1:4นะทุกคนจากค่าย RD นะครับทุกคนโหทุกคนดูมันใหญ่มากอะ กล่องเบลเลอร์เทอร์เลยเราก็จะไปดูกันนะทุกคนว่า ประกอบมาแล้วจะเป็นไง มันจะสวยแค่ไหนทุกคนไปดูกัน Let's go นี่คือฐานมันนะทุกคน นี่ก็มีหัวปีโต้ด้วยนะทุกคน หัวปีโต้ที่กำลังแบบ คอขาด ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนเอฟเฟกต์ที่ขาของตัวกอน นี่ฮะเป็นไงให้ดูสักหน่อย มันตัวใหญ่มากนะครับผมจะบอกว่าชิ้นส่วนตรงเนี้ย ค่อนข้างที่จะต่อยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้มีแม่เหล็กดูดหรือว่าอะไรเลยก็ต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราก็ต่ออยู่คนเดียวนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีนี้ในการต่อลงไป แล้วก็ต่อลงไปครับเพราะว่ามันมีไดที่เท้าอยู่แค่หมุดเดียวนะครับ แล้วก็ต่อเรียบร้อยสวยงาม มันก็แข็งแรงดูแบบว่าไม่ล้มนี่นะครับถึงแม้มันจะมีแค่หมุดเดียวก็ตาม หมุนให้ดูรายละเอียดดีเทลของตัวกรที่เป็นร่างเขนนะครับ และนี่คือหัวกระสือเอ๊ะไม่ใช่มันก็คือหัวกรที่เป็นร่างเขนนั่นเองเป็นไงน่ากลัวซะ เราก็จะค่อยๆต่อเข้าไปนะเพราะว่าหัวมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากเลย นี่เป็นไงพอประกอบได้แล้วมันก็ยังเท่อะครับ สุดยอดเลยหมุนให้ดูอีกรอบ รายละเอียดดีเทลตรงผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวกรนะครับผมนี่อย่างเท่ ตัวกรก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นแบบว่า1ต่อ1มาเลยแบบเราไม่ต้องประกอบอะไรเพิ่มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนเป็นเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าพลังกำลังพุ่งขึ้นมาจากพื้นอะไรเงี้ยอย่างเท่ ก็มีหลายชิ้นหน่อยนะครับเราก็ใส่ไปทั้งหมด เอาใส่อาชื้อเข้าไปเอาไม่ลงไง ตรงเอฟเฟกต์พวกนี้ก็คือว่าจะไม่มีแม่เหล็กเลยนะครับ ก็คือโมเดลตัวนี้คือไม่มีแม่เหล็กเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผม แต่สบายใจได้ครับ เพราะว่าชิ้นส่วนแต่ละที่เราประกอบเข้าไปก็ดูแน่นหนาดีนะครับ ดูไม่แบบว่าไม่ง้องแงงจนเกินไป มันก็ดูแข็งแรงแล้วก็ไม่จะหลุดออกมา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปิดท้ายของเอฟเฟกต์โมเดลตัวนี้นะครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับกอนฟิกของเรานะครับ จากเรื่อง Hunter x Hunter นะฮะทุกคน เป็นโมเดลที่สวยมากสำหรับผมอีกตัวหนึ่งเลยนะทุกคน ผมว่ามันตัวใหญ่มากๆเลยอะสำหรับ1:4นะทุกคน ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคอะ detail มัน สวยงามอะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้เนี้ยบขนาดนั้นนะทุกคน มันก็ยังจะมีแบบว่า นิดๆหน่อยๆที่ยังแบบว่าอาจจะยังไม่เนียนมากนะทุกคน แต่รวมๆแล้วผมก็ว่าเป็นงานที่โอเคมากๆเลยสำหรับเรื่อง Hunter x Hunter นะครับทุกคนจากค่ายนี้นะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับเรื่อง Hunter x Hunter นะครับทุกคนผมบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนที่เก่าแล้ว แต่ว่า สำหรับผมนะมันเป็นการ์ตูนที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็รอติดตามอยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะทำออกมาอีกหรือเปล่า แต่ว่ามังงะตอนนี้ทำออกมาแล้วนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นกอนฟิกนะครับทุกคนที่เขาแบบว่าอยากจะเป็น hunter hunter ตามพ่อของเขา เพราะว่าพ่อของเขาไม่ได้อยู่กับเขาตั้งแต่ตอนเด็กๆ เขาก็เลยแบบว่า มีภารกิจออกตามหาพ่อของเขานะครับ ทุกคนเขาก็เลยอยากจะเป็น hunter เหมือนพ่อของเขา ใครที่สนใจนะครับ ทุกคนไปติดตามอนิเมะเขาได้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นกอนที่แบบว่ากอนร่างเคนะครับทุกคนที่สู้กับปีโต้นี่เป็น องครักษ์ของราชามดเมลเอ็มนะทุกคน เขาได้แบบว่าแค้นมากที่แบบว่า มันไม่รักษาสัญญาที่แบบว่าจะรักษาใครให้เขานะครับ ถ้าทุกคนแบบว่าสงสัยว่าใครคือใครนะครับทุกคนทุกคนลองไปติดตามดูได้นะครับทุกคน ใครคือใครใครเป็นใครกันนะ คนที่แบบว่าทำให้กรเนี่ยของขึ้นขนาดนี้นะทุกคนเขาได้ดึงพลังจากในอนาคตของเขามาใช้เพื่อที่จะมาต่อสู้กับปีโต้นั่นเองนะครับทุกคน เอาละทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนั้นรอติดตามชมกันได้เลยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้อาริกาโตโกเซมัสะจ้าบ๊ายบาย